Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนเติมได้ 24 ชั่วโมง เติมเกม Call of Duty Mobile ในราคาถูกสุดๆ ใช้แค่ Player ID ในการเติมเท่านั้น และยังมีเกมแนว Shooting เกมอื่นๆให้เลือกเติมอีกมากมาย เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็คฟรีเพิ่มอีก1แพ็คแถม point สะสมลดสูงสุด 25% พร้อมกับบริการผ่อนนานสูงสุดถึง 10 เดือน เติมเกมบนไลน์มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมเกมชั้นนำให้เลือกเติมอีกมากมาย เติมเกมถูกเข้าไวผ่อนได้มี point สะสมมีสิทธิ์รับแพ็คฟรีที่ Richman Shop เท่านั้นนะครับ
ครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เสียงผมอาจจะแปลกๆไปนะครับน่าจะดีขึ้นและชัดขึ้นเนาะเพราะว่าผมได้จัด setup เสียงใหม่เลยนะครับ เนาะก็คือหูฟังด้วยแล้วก็ พวก หางหนูที่ทำให้เสียงดีขึ้นด้วยนะครับประมาณนั้นนะครับก็ เรียกว่าถือว่าโอเคไหมสำหรับการอัปเกรดนี้ผมมองว่าโอเคแน่นอนเนาะเพราะว่าผมจะเอียงซ้ายเอียงขวาไม่จำเป็นต้องหันไมค์ตรงปากเสียงมันก็จะโอเคมากๆนะครับแล้วก็ไม่ต้องแหกปากพูดดังด้วยอันนี้คือผมพูดเสียงปกติเลยนะครับก็พูดเสียงทั่วไปแบบคุยปกติเลยนะครับอันเก่านี่คือต้องกระทุ้งเสียงหน่อยนะครับเพราะไมค์แม่งโคตรเบานะครับอันนี้คือไมค์ค่อนข้างจะดีขึ้นประมาณหนึ่งแล้วนะครับ โอเคเรามาพูดถึงอัปเดต ล่าสุดนะครับหลังจากโหมด DMZ Recon เข้ามานะครับ ต้องบอกก่อนว่าจะได้เห็นคลิป DMZ Recon ในช่องผมไหมผมต้องบอกงี้เลยว่าอาจจะไม่นะครับเพราะว่าเกมเนี้ยผมชอบอยู่แค่โหมด Multiplayer อย่างเดียวนะครับโหมดโดดร่มผมก็ไม่ค่อยชอบนะครับสำหรับเกมนี้นะแล้วก็โหมด DMZ Recon นะครับก็คือโหมดที่มันเก็บของคล้ายๆ Arena Breakout คล้ายๆ Delta Force ไอโหมดเขาเรียกอะไรวะโหมด Operator ถ้าใครที่แบบเล่นมาเคยเล่นมาเนี่ยน่าจะรู้นะครับ ผมลองเข้าไปเล่นแล้วอะไรแล้วมันค่อนข้างไม่มีอะไรแตกต่างสำหรับผมนะอันนี้สำหรับผมแต่ถ้าใครที่ บอกเลยว่าอยากเล่นเกมเกมนึงแล้วอยากแบบมีครบจบหลายโหมดไม่มีเบื่อถ้าคุณชอบหลายโหมดชอบเล่นอะไรหลากหลาย ผมว่าหนึ่งในนั้น Call of Duty น่าจะทำได้ดีมากๆในตรงนี้นะครับเพราะว่าแต่ละโหมดก็มีจุดเด่นจุดด้อยของเขาหมดเลยนะครับแต่ส่วนมากเนี่ยจะเป็นจุดเด่นหลายๆอย่างก็จะมีโหมดทัวร์นาเมนต์นะครับรายสัปดาห์เนาะ มี camo ให้เราเล่นแล้วก็โหมดซอมบี้เนี่ยอันนี้จะเป็น PVE เอาไว้ฟาร์มเล่นตั้งป้อมเขาเรียกว่าการวางแผนที่จะกันบ้านไม่ให้ซอมบี้มันเข้ามาอะไรประมาณนี้นะครับคือผมเล่นมาเนี่ยสำหรับผมมองว่า MP เนี่ยโหมดหลักของผมเนี่ยสนุกสุดแล้วรองลงมาก็ซอมบี้ นะครับนอกนั้นก็รองลงมาก็ทัวร์นาเมนต์สำหรับผมแล้วก็รองลงมาน่าจะเป็น Battle Royale แล้วก็ค่อย DMZ Recon นะครับ ถามว่า ไม่ได้เล่นเลยแล้วรู้ได้ไงก็เนาะผมก็เล่นมาหลายเกมนะครับทั้ง PC ทั้งโทรศัพท์ก็เลยแบบว่า ค่อนข้างมีประสบการณ์ประมาณหนึ่งเนาะเราจะรู้เลยว่าตัวเราอะชอบโหมดไหนไม่ชอบโหมดไหนนะครับอันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยสำหรับใครที่จะขอให้เล่นโหมดใหม่นะครับแต่ผมก็ยังแนะนำอยู่ดีนะครับโหมดใหม่ก็อยากให้ทุกคนไปลองกันถ้าทุกคนเนี่ยไม่เคยเล่นแนวนี้มาเลยก็เกมเราแม่งมีหลายโหมดครบจบในเกมเดียวนะครับเรียกว่ามาเล่นกันเยอะๆชวนเพื่อนชวนลูกชวนหลานพี่ป้าน้าอาหรือ ครอบครัวหรือคนข้างบ้านคนตรงข้ามกับบ้านเราอะไรเงี้ยโอ้โหชวนแม่งทุกที่เลยนะครับ โอเคสำหรับอัปเดตนี้เนาะก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมจะพูดถึงกิจกรรมแล้วก็พวกอะไรต่างๆว่ามันอัพอะไรมาบ้างสำหรับวันนี้เนาะที่ลงคลิปนะครับอย่างแรกก็คือ re-rank ครับ re-rank เป็นซีซั่นล่าสุดนะครับผมก็รีจาก Legend ลงมาเหลือ Master 1แล้วสำหรับการไต่ rank ผมก็จะ ไต่เสาร์อาทิตย์ไม่ก็วันที่ไลฟ์เหมือนเดิมนะครับจะไม่ได้เร่งรีบขึ้น Legend แบบโอ้โห 2-3 วันขึ้นอะไรงั้นไม่ไหวแล้วนะครับเรียกว่ามันกินเวลาชีวิตพอสมควรเนาะ ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ Battle Pass ใหม่ก็มานะครับเดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันมีปืนอะไรในเวล21นะครับมีอะไรใหม่ไหม เวล21น่าจะเป็นปืนเหมือนปืนสาย Marksman เลยนะครับ มันชื่อว่า SO14 เนาะ เดี๋ยวเราขออนุญาตดูคลิปนี้จะเป็นคลิปชิวๆนะครับพูดถึง อัปเดตนะครับเนาะเป็นปืน Marksman นะครับ ถ้าเทียบกับ Type 63ผมมองว่า อาจจะมาแทน Type 63ก็ได้นะ เท่าที่ดู stat เอยอะไรเอยเนี่ยโอ้โหมันปืนมันนิ่งกว่า Type 63มากแล้วก็ damage ก็ไม่ได้ต่างมากแต่ลั่นไวกว่านะครับอาจจะมาแทนได้อาจจะนะอาจจะผมก็ไม่ใช่เซียนด้านนี้ผมก็การันตีไม่ได้นะครับแต่สำหรับใครลองแล้วคอมเมนต์บอกกันได้เนาะสำหรับปืนใหม่ SO14 นะครับ โอเคมาเริ่มมาที่อย่างแรกนะครับก็จะเป็นโหมดใหม่เข้ามาเนาะเรากดเข้ามาที่โหมดใหม่นะครับก็จะเป็นหน้าต่างอย่างนี้เลยนะครับเรียกว่าฉากตรงนี้สวยเว้ยแต่เล่นจริงๆอ่ะเราคือพวกเราอ่ะจะปรับต่ำปรับกลางแล้วก็ frame rate 120ใช่ไหมครับ เราเล่นกันจริงๆอ่ะผมบอกเลยว่าภาพมันไม่ได้สวยอย่างที่คิดนะครับก็เลยรู้สึกผิดหวังนิดหน่อยนะครับแต่หน้าล็อบบี้นี่คือสวยมาก คือถ้าจะเล่นแบบให้ภาพสวยมันอินจริงๆผมมองว่า น่าจะต้องปรับสุดนะครับเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับ มันไม่ได้บอกนะว่า DMZ Recon เนี่ยมันรองรับกี่ frame rate เนาะอันนี้บอกแค่โหมด MP โหมด BR แล้วก็ โหมดซอมบี้นะครับแต่ผมคาดว่าอาจจะ 90 ไม่ก็ 120สำหรับใครที่รองรับ 120 อยู่แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ มันก็จะมี map ให้เลือกนะครับไอ้ map นี้น่าจะยังไม่มาปะ น่าจะต้องรออีก 12 ชั่วโมงนะครับไม่ก็พรุ่งนี้นะครับ ก็เป็นโหมดเก็บของอันนี้เก็บ เสีย item ทั้งหมดในกระเป๋าอันนี้จะเป็น โหมดฟาร์มเหรอ อ๋ออันนี้จะหายเฉพาะอาวุธแต่ของที่ drop จะไม่หายอันนี้เข้าใจนะครับแต่โหมดอันซ้ายนี่คือหายหมดเลยตายแล้วของหายหมดเลยนะครับอันขวาของจะ drop กากกว่าเพราะเป็นของแค่โอกาสระดับทองนะครับแต่อันนี้จะเป็นระดับแดงเลยนะครับ ก็จะเลือกได้ด้วยว่าเป็น normal หรืออะไรนะครับเอ้ยระดับทองต้องดีกว่าสิใช่ไหม ประมาณนี้เนาะมันก็เป็นโหมดลงไปเก็บของนะครับผมก็ไม่ขอพูดอะไรมากแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรแบบ หวือหวาขนาดนั้นอันนี้สำหรับผมนะผมไม่ได้ว่าโหมดไม่ดีหรือเกมไม่ดีนะแต่ผมบอกเลยว่าผมไม่ค่อยชอบโหมดนี้นะครับตั้งแต่ไหนแต่ไรผมก็ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยเล่น Arena Breakout เหมือนกันนะประมาณนั้นนะครับ โอเค ถึงโหมด DMZ Recon เนี่ยจบไปแล้วนะครับ มันไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะเลย เพราะว่าเกมแนวนี้เราผ่านๆตากันมาแบบ ครบเครื่องครบจัดอยู่แล้วนะครับ ก็เลยไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะมากมายนะครับ ต่อมาเรามาดูกิจกรรมกันบ้างนะครับ กิจกรรมตอนนี้มี collab กับ Street Fighter นะครับ เป็นเกมต่อสู้ชื่อดังเลยนะครับ หรือใครที่แบบนึกภาพไม่ออกเนี่ย ใครที่เคยไป Big C ไปโลตัสไปห้างที่มันมีตู้เกมอะครับ ไอ้ตู้เกมที่มันกดแล้วมัน มีคันโยกเดินซ้ายขวาแล้วก็กดกดอะเออนั่นนะมันจะเป็นเกมตู้แนวนั้นอะ เป็นมุมมองแบบเห็นมุมมองเดียวเนาะ มันก็จะมีแบบพวกบัตร Street Fighter ด้วย อันนี้ก็จะเป็น skin นะครับ สำหรับ skin Street Fighter เป็นปืนอะไรวะ ปืน Striker น่าจะเป็นปืนลูกซองรัวนะ สวยนะ อันนี้สวยมากนะครับ ผมบอกเลยว่าถ้ากด rank ตอนนี้นี่เจอยับยับเลยซองรัวมันก็โกงอยู่แล้วนะ เรียกว่าคนเล่นเยอะช่วงนี้ ก็เป็นปืนแจกที่ผมมองว่าสวยมากๆอีกปืนหนึ่งนะครับ มันเป็นแนวที่ collab แล้วไม่แย่ไม่ขี้เลยขี้เหร่เลยนะครับ เป็น collab ที่ดีมากๆ และสำคัญมันฟรีด้วยนะครับ ผมจะไปรับชิ้นส่วนยังไงวะเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ ว่าผมมีชิ้นส่วนอะไรยังไงนะครับ รางวัล Legendary ผมมี110นะครับ ผมลองแลก มันก็จะคูณไปเรื่อยๆเนาะอันนี้เราก็มาดูว่าเรามีแต้มเท่าไหร่นะครับ ถ้าใครที่เก็บมาแบบยับๆอยู่แล้วเนี่ย ผมบอกเลยว่าชิลนะครับ เอามาใช้เยอะนี่หว่า ผมใช้112ผมมีพอดีเลย แลกแล้วประมาณนี้ก็จะไวหน่อย ก็อย่าลืมมาเช็คกันตรงนี้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น RPD นะครับ ใครที่ยังมีดไม่ได้หรืออะไรไม่ได้ มันใช้ตรงนี้แลกได้เนาะ มันจะมี Legend เล็กกับLegend กลาง Legend ใหญ่นะครับ Legend ใหญ่ก็จะเป็นปืนนี้ ทุกคนน่าจะได้กันหมดแล้ว ก็จะมี RUS 79U CR 6แล้วก็พวกนี้เนาะ อันนี้จะเป็นระดับล่างสุดสำหรับ Legend อันนี้จะเป็นระดับใหญ่นะครับ ก็เรียกว่าความสวยก็ต่างกันประมาณนึงนั่นแหละนะครับ โอเค วิธีเล่นก็ประมาณนี้แหละ มันก็จะเป็นเหมือนกล่องที่เราเล่นเลยนะครับ ก็คือเล่นวันละ3แมตช์เนี่ย คุณก็จะได้กล่องมาเปิดนะครับ ได้ง่ายมาก แล้วก็ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นกล่องจากกล่องม่วงๆทองๆแดงๆ เปลี่ยนเป็นกล่อง Street Fighter เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะ มันดูแบบสวยมากๆ ทำงานแบบงานกราฟิกอะไรดีนะครับ ช่วงนี้เกมตั้งแต่เกมเราอัปเดตมาคืออะไรดีหลายอย่างเลยนะครับ ถือว่าโอเคเนาะ โอเคสำหรับต่อมานะครับ โหมด MD ถ้าเล่นโหมด DMZ Recon นะครับ ตรงนี้มีประมาณ7แมตช์นะครับ เราก็จะได้ 20 กล่อง ถ้าใครที่จะอยากเร่งเก็บกล่องเอาไปแลก skin collab ของ Street Fighter ผมบอกเลยว่าไปกดโหมด DMZ Recon หรือโหมดใหม่โหมดเก็บของนะครับ 7 เกมคุณได้แน่นอนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่แจกมากๆนะครับ แล้วผมบอกเลยว่าพวก ชิ้นส่วนระดับ Legend ระดับ Mythic อะแม่งออกง่ายมากกล่องเนี้ยเหมือนเขาทำมาเพื่อแจกเลยนะครับ แล้วมีตรงนี้อีกนะครับ อันนี้โหมดอะไรก็ได้นะครับ ขอแค่เล่นเนาะ เล่นครบ 16 แมตช์นะครับ คุณจะได้เท่าไหร่เนี่ย 10 20 30 40 50 60 60 กล่องนะครับ ได้ 60 กล่อง แล้วถ้าบวกตรงนี้อีกก็จะเป็น 80 กล่องนะครับ เล่น DMC 7 เกม แล้ว ก็เล่นเพิ่มอีกเท่าไหร่วะ เล่นหมดอะไรก็ได้เพิ่มอีก 9 เกม ก็รวมเป็น 16 เกมนะครับ คุณก็จะได้ไป 80 กล่องนะครับ เป็นอะไรที่จุกมากๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้ อย่าลืมมารับกันด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น airdrop ครบรอบ 6 ปีนะครับ มันจะแจกตัวละคร ตัวละครดีนะทำมาดีนะครับ น่ารักด้วยนะครับ แล้วก็ มันดูเท่นะครับ เป็นแบบ สาวสาวแบบแต่งหล่อๆเนาะ แบบใส่กางเกงแบบผู้ชายเนาะ อันนี้เท่นะ เป็นตัวละครที่โอเคมาก แล้วก็ ทำอะไรค่อนข้างดีนะครับ ผมค่อนข้างชอบนะสำหรับผมนะครับ เนาะ ผมมันสวยด้วยนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ เป็นตัวละครที่น่ารักเลยนะ แจกมาแล้วผมบอกเลยว่าล้นเซิร์ฟแน่นอน เป็นตัวละครที่กราฟิกงานอะไรดีมากๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมเนาะ เราก็พยายามกดดูเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ เราก็ดูว่ามันมี quest อะไรให้ทำเนาะ ส่วนมากอะกิจกรรมเกมเรามันจะไม่ได้ยากอะไรนะครับ แค่เราต้องหมั่นเข้ามาดูแล้วก็กดดูเนี่ย มันจะมี quest บอกเลยนะครับ ให้เราทำอะไรบ้างอะไรบ้างอะไรบ้างนะครับ เนาะ อันนี้ก็จะเป็นของ Collab Street Fighter นะครับ เดี๋ยวเรามาดู skin กันก่อน ก็สวยนะครับ สวยเลยล่ะนะครับ แล้วก็พวกอะไรเงี้ยมันก็จะมีแบบปกติอะครับทำ quest ทำอะไรแล้วก็ได้เนาะ มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แต่หลักๆวันนี้ก็จะพูดถึงพวก Collab Street Fighter แล้วก็ DMC Recon นะครับ ประมาณนี้เนาะสำหรับในวันนี้ ก็เรียกว่าใครที่แบบยังไม่ว่างเข้าไปเล่นก็แวะมาดูคลิปนี้ก็สามารถที่จะรับข่าวสารจากผมได้เลยนะครับ ว่ามันมีอัปเดตอะไรเข้ามาบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเจ้าตัวละครใหม่กันบ้างดีกว่านะครับ ว่าน่ารักขนาดไหนนะครับ มันอยู่ตรงไหนวะ น่าจะต้องเรียงจากใหม่ น้องชื่อว่า Arius นะครับ Tactical Diff ตัวละครดูดีนะโอ้ยมาอยู่หน้าล็อบบี้แล้วดูดีมากนะครับ ถึงแบบมันจะไม่ได้แบบแต่งองค์ทรงเครื่องที่สุด แบบยังไม่ได้ดูดีที่สุด แต่ผมมองว่า ตัวละครที่แจกฟรีผมให้ตัวนี้เป็นเบอร์หนึ่งเลยที่ งานพวก F พวกโมเดลพวกอะไรเงี้ยดูดีนะครับ แล้วก็แต่งค่อนข้างดูดี น่ารักนะครับ ประมาณนี้เนาะ แล้วตอนนี้ก็จะมี skin ใหม่เข้ามาด้วยนะครับสำหรับ skin อะไรวะผมขอเลื่อนหาก่อน อันนี้เปล่าวะ น่าจะเป็น skin ใหม่นะสำหรับ Ace War Steel Fusion หรือมันเคยมาแล้ว อันนี้ผมไม่แน่ใจ เพราะส่วนมากถ้ามันเคยมาแล้วอ่ะผมจะกดกระดานละ 2-3 ทีนะครับเนาะ อันนี้ก็ลองสักทีนึงก่อนแล้วกันเผื่อได้นะครับ แต่ก็ไม่ได้หวังนะเพราะปืนมันไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่ในโหมด MT นะครับ แต่ถ้าใครชอบอยากจัดอยากลองอยากลั่นเนี่ยก็มาจัดกันได้เนาะสำหรับ Ace Wall ตัวนี้ ทรงมันเหมือนเคยมาแล้ว แล้วผมจำไม่ได้มากๆนะครับ สำหรับ Ace Wall Steel Fusion นะครับ ถ้าสนใจมาจัดกันได้เนาะ ก็ไม่มีอะไรนะครับ วันนี้ก็แค่แบบมาพูดถึงกิจกรรมให้ฟังเฉยๆว่าเขามีอะไรกันบ้าง และที่สำคัญนะครับ ก่อนจากกันในวันนี้ผมก็ต้องพูดถึงเลยว่า เป็นอะไรที่กลับมาอีกแล้วเหลือเวลาอีกประมาณ 30-40 วันเรียกว่าเดือนกว่าๆเดือนครึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ สำหรับแต้ม CP คูณ 2 อันนี้อย่าลืมเลยนะครับผมบอกเลยว่าห้ามพลาด แล้วช่วงเนี้ย ถ้าใครเล็ง skin อะไรไว้อยากเติมรออยากเติมเอา skin ที่กำลังจะวนกลับมาในอนาคตหรืออยากเติมรอ skin ใหม่ที่เราคิดว่าเติมเผื่อไว้ดีกว่าแล้วมันคุ้ม แนะนำให้เติมนะครับเพราะว่า CP คูณ 2 ผมบอกเลยว่าไม่ได้มาบ่อยมาแบบกิจกรรมใหญ่ๆเทศกาลใหญ่ๆครบรอบใหญ่ๆเท่านั้น ถึงจะมานะครับและพอมันมีคูณ 2 ที่คุ้มค่ามากขนาดนี้ถ้าคุณผู้ชมอยากเติมให้คุ้มค่ามากกว่านี้อีกก็แนะนำเติมกับร้าน Richman Shop เนาะลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับเว็บไซต์หรือ LINE ก็ได้แล้วแต่สะดวกนะครับ ประมาณนี้เนาะสำหรับในคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็พูดกันชิวๆพูดคุยกันชิวๆนะครับใครคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับอัปเดตใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็น collab กับ Street Fighter นะครับหรือว่าพวกโหมด DMZ Recon ใครที่ไปลองมาแล้วคิดเห็นยังไงแตกต่างจากเกมแนวนี้ เกมอื่นๆที่มันเป็นแนวแบบโหมดเก็บของโหมดลงไปแล้วเก็บของแล้วก็ดิสเซิร์ฟออกมาอะไรประมาณนั้นอะ เมื่อเทียบกับเกมอื่นเนี่ยคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงนะครับมันมีจุดเด่นจุดด้อยอะไร คอมเมนต์พูดคุยกันนะครับถ้ามันน่าสนใจผมเห็นว่ามันน่าสนใจผมอาจจะไปลองเล่นให้ดูก็ได้ นะครับประมาณนี้เนาะเรียกว่ามาป้ายยาผมได้เลยถ้าใครอยากดูผมเล่นนะครับแต่เบื้องต้นผมบอกเลยว่าอาจจะไม่เล่นนะครับประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้นะครับ